วันนี้นายช่างจะพาไปดู 3 เรื่องควรรู้ก่อนติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อความคุ้มค่า การติดตั้งโซลาร์เซลล์เป็นเรื่องที่หลายคนกำลังให้ความสนใจอยู่ในตอนนี้ แต่การติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียว เพราะเราต้องใช้ช่างเฉพาะทางและต้องศึกษาข้อมูลให้ละเอียด เพื่อความคุ้มค่าคุ้มทุน ต้องศึกษาเรื่องอะไรบ้างวันนี้นายช่างมีคำตอบ 1. บ้านแบบไหนที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์และคุ้มค่า การใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ที่คุ้มและลงทุนน้อยที่สุดคือ บ้านที่ใช้ไฟฟ้ามากในช่วงเวลากลางวันอย่างสม่ำเสมอ มีค่าไฟตั้งแต่ 2,000 บาทต่อเดือนขึ้นไป การติดตั้งโซลาร์เซลล์ระบบ on-grid จะลงทุนน้อยกว่าระบบ off-grid เพราะไม่ต้องเปลืองค่าแบตเตอรี่สำหรับเก็บไฟฟ้าซึ่งมีราคาสูง 2. เมื่อเราจะติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วคำถามต่อมาคือเราจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ขนาดผลิตไฟเท่าไหร่ดี เราต้องคำนึงถึงการใช้ไฟฟ้าในบ้านของเราก่อน ให้พอดีกับการใช้งานในครัวเรือน ขนาด 1.5 กิโลวัตต์เหมาะสำหรับบ้านพักขนาดเล็กที่อาศัยอยู่ในเวลากลางวัน ระบบนี้สามารถผลิตไฟฟ้าได้ 225 หน่วยต่อเดือน หรือประหยัดค่าไฟฟ้าได้ 1,125 บาท ขนาด 3 กิโลวัตต์เหมาะสำหรับบ้านที่อาศัยอยู่ในช่วงเวลากลางวันและทำงานไปด้วย ระบบนี้ช่วยลดการใช้ไฟได้ 450 หน่วยต่อเดือน หรือคิดเป็นมูลค่าประมาณ 2,250 บาท ขนาด 5 กิโลวัตต์เหมาะสำหรับบ้านที่ทำเป็นออฟฟิศ ช่วยลดการใช้ไฟในระบบได้ 750 หน่วยต่อเดือน คิดเป็นเงินประมาณ 3,750 บาท ขนาด 10 กิโลวัตต์เหมาะสำหรับออฟฟิศสำนักงานที่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าจำนวนมากในเวลากลางวัน จะช่วยลดการใช้ไฟในระบบได้ 1,500 หน่วยต่อเดือน คิดเป็นเงินประมาณ 7,500 บาท หรือมีการใช้ไฟฟ้ามาก หรือต้องการติดตั้งมากกว่าขนาด 10 กิโลวัตต์ก็สามารถทำได้ครับ 3. สำหรับการบำรุงรักษาก็ถือว่าทำได้ไม่ซับซ้อน โดยปกติจะต้องล้างแผงโซลาร์เซลล์อย่างน้อยปีละ 1-2 ครั้ง ตามสภาพของพื้นที่ติดตั้ง เพื่อลดคราบฝุ่น คราบเขม่า คราบไอน้ำมัน เพื่อคงสภาพในการผลิตไฟให้ดีที่สุด โดยแผงโซลาร์เซลล์แบบโมโนเป็นที่นิยมมากที่สุดในประเทศไทย ซึ่งทำมาจากซิลิคอนที่มีความบริสุทธิ์สูง ซึ่งจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้มากกว่าแผงชนิดอื่นๆ แม้อยู่ในสภาวะที่มีแสงแดดน้อยและที่สำคัญ ยังมีอายุการใช้งานยาวนานถึง 25 ปี สรุปสั้นๆ 3 เรื่องควรรู้ก่อนติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อความคุ้มค่า 1. มีค่าไฟฟ้ามากกว่า 2,000 บาทต่อเดือนขึ้นไป และมีการใช้งานไฟฟ้าในช่วงเวลากลางวันอย่างสม่ำเสมอ 2. ขนาดของการติดตั้งควรดูจากพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าของผู้ที่อยู่อาศัย 3. ดูแลไม่ยากและยังมีการรับประกันสินค้าถ้าติดตั้งกับมืออาชีพ เราคำนวณเรื่องระบบและจุดคุ้มทุนได้ไม่เกิน 1 นาที และให้คำปรึกษาฟรี เรามีทีมนายช่างดูแลและรับประกันบริการด้วยนายช่างมืออาชีพ พบกับบริการนายช่างได้ที่จุดบริการเคาน์เตอร์นายช่างทุกสาขา หรือโทร 1746 กด 6 นายช่างครบทุกงานสร้างตัวจริงเรื่องงานช่าง